เคยมีปัญหาไหมครับว่าออกจากบ้านแล้วกดปิด wifi แต่พอกลับมาบ้านลืมเปิด wifi ใช้เน็ต สี่จี จนหมดเลย วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับวิธีการ Automation นะครับให้สามารถเปิด wifi อัตโนมัติเมื่อกลับมาอยู่ที่บ้านได้ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่แอปที่ชื่อว่า Shortcut ให้มาที่หน้าแท็บ Shortcut กดบวก แล้วก็เลือก wifi ครับพิมพ์หาคำว่า wifi Set wifi เป็น on rename ตัว Shortcut นิดนึงนะครับว่าเป็น turn on wifi ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ shortcut แบบนี้ แล้วเราก็จะเอามาใส่กับตัว Automation ที่เราจะสร้างขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกที่ arrive ก็คือเราถึงบ้าน แล้วก็ให้มันรันทันที คราวนี้เราก็เลือก location นะครับ ว่าจะให้เป็น location ปัจจุบันก็คือจุดที่บ้านเราอยู่ตรงนี้ รัศมีกี่เมตรที่จะให้ตัว shortcut นี้ทำงาน แล้วก็กด next ไปครับ ถัดมาก็จะให้เลือกว่าถ้าคุณมาถึง location นี้จะให้ทำอะไรต่อนะครับ ก็คือเราจะต้องการให้เปิด wifi อ่า เราก็เลือก turn on wifi ครับ shortcut ที่เราได้สร้างเอาไว้ ตัว Automation ก็จะขึ้นมาแล้วว่าเมื่อถึงบ้านให้เปิด wifi ครับ